แล้วมาดู TOA ครับ TOA เนี่ยนะครับเริ่มกันที่บริษัทนี้นะครับ TOA เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยนะครับเปิดมาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าบาทนะครับเคยขึ้นไปประมาณ สี่สิบ บาท แล้วก็ลงมา สามสิบ บาทนะก่อนที่จะมีอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่ขนาดกลางเนาะนะครับก็ขึ้นไปจาก สามสิบ บาท ขึ้นไปจนถึงประมาณเกือบ ห้าสิบ บาทเนาะสี่สิบแปด บาท สี่สิบเจ็ด บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงมานะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับลงมาจนสิ้นสุดขาลงตรงนี้แล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่รอบเนี้ยนะครับลงจบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานี้เองนะครับคือลงก่อนเพื่อนๆนะคือคือลงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับลงก่อนตลาดลงก่อนหุ้นหลายๆตัวนะครับ ลงมาแล้วก็ตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปทำจุดสูงสุดรอบเนี้ยประมาณสักสี่สิบ บาทนะตอนนี้ก็ห้อยตัวลงมานะตอนนี้อยู่ สามสิบห้า บาทนะสำหรับ TOA นะฮะ อ่าเรามาปูพื้นฐานนิดนึงสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่รู้จัก TOA นะฮะ TOA เนี่ยนะครับผู้จัดจำหน่ายสีนะครับแล้วก็เครื่องมือเขาเรียกว่าทางด้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งบ้านทางด้านสีเนาะคือสีก็มีหลายแบบนะนะครับสีก็มีทั้งสีรองพื้นนะครับสีทาข้างนอกเลยสีตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีหลายแบรนด์ในเครือไม่ใช่เฉพาะ TOA เท่านั้นนะครับอย่าง แบรนด์ Super Shield Dura Clean อ่านี่ของ TOA แบรนด์กัปตันอ่าใครอาจจะเคยใช้เนาะถ้าใครเคยใช้ก็อ่าพิมพ์มาได้นะจะได้รู้ว่ามีลูกค้าหรือผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ TOA เนี่ยมากมายขนาดไหนนะครับ Super Shield Dura Clean กัปตันก็เป็นของเขานะครับก็เป็นธรรมดาเนาะที่จะมี sub brand ออกไปนะครับ TOA เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าใหญ่ในประเทศเลยนะครับอันนี้จากการวิจัยนะครับในปี ห้าเก้า เนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เอามาจากรายงานแบบ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ของ TOA นะครับก็ต้องบอกว่า Market Share เนี่ยนะครับของ TOA เนี่ยนะครับกิน Market Share ไป สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าเก้า นะตอนนี้ก็คงประมาณนี้อยู่แล้วนะเขาเป็นเจ้าใหญ่มาโดยตลอดนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเจ้าอื่นนะต้องแสดงว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมนี้ในประเทศนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ที่เรามาดูครับรายได้ของ TOA เนี่ยนะครับในไตรมาสเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็น Q on Q ลดลง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Year on Year เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยนะครับลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่กำไรขั้นต้นครับ Q on Q เนี่ยลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Year on Year ครับบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะถามว่าเพราะอะไรก็คือ TOA ก็ให้เหตุผลว่าต้นทุนบางอย่างเนี่ยเขาควบคุมได้นะทำให้มีกำไรขั้นต้นบางบางส่วนเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสนี้ของปีที่แล้วนะครับ เอส จี แอนด์ เอ ค่าใช้จ่ายในการขายครับ Q on Q ลดลงแต่ Year on Year กลับกลับเพิ่มขึ้น นะครับและสุดท้ายครับ Net Profit ครับกำไรสุทธินะครับ Q on Q ลดลง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Year on Year ลดลง สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟิกด้านซ้ายมือด้านล่างครับนะด้านซ้ายมือด้านล่าง อันนี้เป็นยอดขายในแต่ละประเทศนะครับ ในประเทศไทยนะครับลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เวียดนาม ยี่สิบสามจุดเก้า คือ TOA ก็ไปขยายไปภูมิภาคเนี่ย Southeast Asia เนี่ยนะครับละแวกบ้านเราเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะไปดูตรงนี้ ต่อมาครับสถานการณ์อัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็ต้องบอกว่าโรงงานที่มาเลเซีย โรงงานที่ลาวในช่วงเมษาจนถึงพฤษภาเนี่ยนะครับก็มีการปิดตัวไปอย่างที่เวียดนามกัมพูชา อินโดนีเซีย และเมียนมาเนี่ยก็เขาเรียกว่ายังคงทำธุรกิจยังยังคง run ได้อยู่นะถามว่ากระทบไหมก็พอเข้าใจได้ว่าโอเค มันเป็นเพราะว่าสถานการณ์นะครับที่ไม่ปกติของโควิด สิบเก้า นะครับเรามาดูตรงนี้ครับเขามีการแบ่งออกมานะมีการแบ่งออกมายอดขาย decorative non decorative แล้วก็ other นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า สาม หน่วยงานเนี้ยนะครับสามรายได้จาก สาม ผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยมี detail ยังไงนะสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่รู้จัก TOA ผมมีอธิบายไว้ให้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายสไลด์นี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดเราดูเนี่ยยอดขายแน่แน่นอนครับ decorative ครับนะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งคือเกินครึ่งเลยสีเขียวเข้ม อันดับสอง non decorative นะครับเป็นสีส้มและ other ครับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็คือเขียวอ่อนตรงนี้เป็นอันดับที่ สาม ซึ่งถ้าเกิดดูตรงเนี้ยนะภาพรวมถ้าเป็นปลายปีเนี่ยถ้าเป็นตลอดทั้งปีเนี่ยสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเติบโตขึ้น TOA มีผลประกอบการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตมาแบบแบบ double digit นะครับก็คือเติบโตในระดับ สอง หลัก พอมาถึงไตรมาสเนี้ยอย่างที่บอกคือพอสถานการณ์ไม่ปกติครับ TOA ก็เลยมีรายได้ยอดขายเนี่ยนะครับเรียกว่าในแทบจะทุก segment เลยก็คือลดลงนะครับส่งผลให้ยอดขายรวมของ TOA เนี่ยก็ลดลงด้วย เรามาดูครับ decorative นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับรวบรวมถึงอะไรอ่ะผมอาจจะอธิบายอย่างนี้นะครับกลุ่มเนี้ย decorative ก็คือผลิตภัณฑ์สีทาอาคารอ่ะผมจะอ่านตามนี้เลยนะท่านจะได้เข้าใจนะคือผลิตภัณฑ์ที่นำมาเคลือบผิววัสดุที่เป็นปูน ไม้โครงสร้างเหล็กนะครับทั้งภายในภายนอกรวมทั้งหลังคานะครับพวกปกป้องผิววัสดุจากมลภาวะต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงเพื่อตกแต่งให้สวยงามครับพวกคือคือพวกสีนั่นแหละนะครับสองครับ non decorative อ่าคืออะไรนะครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์เคมีก่อสร้างนะครับวัสดุอุดรอยต่องานซ่อมแซมอ่าซึ่งตรงนี้ TOA ก็มีขายเหมือนกันนะครับผลิตภัณฑ์สีที่มีความทนทานสูงนะครับสีพวกที่ทาพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ซึ่งถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับปีก่อนๆปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง อย่างที่เรียนให้ทราบไป decorative หรือผลิตภัณฑ์สีทาอาคารเนี่ยนะครับแน่นอนอ่าเป็นตัว generate รายได้ให้ TOA เนี่ยสูงถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนมาตลอดทุกปีนะอันดับ สอง ก็คือเป็น non decorative นะครับอันดับ สาม ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับซึ่งก็น้อยมากคืออยู่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มีคนบอกว่าอุ่นใจกับตัวธุรกิจแต่แอบมองหุ้นอื่นที่ซิ่งกว่า <laughs> นะครับบอกว่า โอเค ทีนี้มาดูครับ net profit อ่า net profit ก็ลดลงเนาะนะเราก็เห็นได้ชัดว่าอ่ามี margin ตรงเนี้ยที่ลดลงนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับในส่วนของ ดี อี ratio ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมมองแล้วว่า TOA เนี่ยผมเห็นแล้วผม happy นะ เพราะว่า TOA เนี่ยถ้าเกิดดู ดี อี ใน fact sheet ครับ ดี อี ใน fact sheet ของ TOA เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม เท่านะ ศูนย์จุดหกสาม เท่า เรามองแค่เนี้ยเบื้องต้นเนี่ยเห็นตัวเลข ศูนย์จุดหกสาม เนี่ยก็ค่อนข้างอบอุ่นแล้ว เพราะว่าในภาวะที่ไม่แน่นอนแบบนี้นะครับบริษัทที่ไม่ใช่แค่ขายเก่ง ไม่ใช่แค่ธุรกิจดี แต่ถ้าเป็นบริษัทที่หนี้น้อยเนี่ยก็จะสามารถฝ่าวิกฤตได้มากกว่าบริษัทที่มีหนี้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดู interest bearing debt หรือหนี้ที่มีดอกเบี้ย ซึ่งผมเน้นย้ำมาตลอดในหลายๆไลฟ์ว่าบางครั้งเราดูหนี้สินหรือ ดี อี รวมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดูจาก fact sheet หรือแหล่งอื่นเนี่ยนะครับ ให้สังเกตว่าอาจจะไม่ใช่หนี้ที่มีดอกเบี้ยอย่างเดียว คือหนี้รวมหมดหนี้การค้าไง คือหนี้เนี่ยของทุกบริษัทเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆหนี้ที่มีดอกเบี้ยกับหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหนี้การค้าไง แต่ถ้าเป็นหนี้เงินกู้ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมนะครับ การออกหุ้นกู้นะครับ อะไรก็แล้วแต่พวกนี้มีดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นหนี้สินเนี่ยนะครับเวลาเราดูใน ดี อี ratio เนี่ยจะแสดงด้วยเป็นหนี้สินรวม ซึ่งอย่างที่บอกไปคือเวลาบริษัทที่จะล้มเนี่ยเขามักจะล้มกันจากหนี้ที่มีดอกเบี้ย เพราะมันมีดอกเบี้ยที่รันตลอดไง ยกตัวอย่างลองนึกภาพเหมือนคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตเอาแค่นี้ ติดหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างสูงถูกไหมครับ กว่าการที่ไปก่อหนี้จากสถาบันการเงินต่างๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยนะครับ เวลาจะต้องใช้คืนหนี้ก็จะต้องเหนื่อยกว่าปกติ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกันตลอดว่า เวลาดูความแข็งแกร่งของบริษัทในเรื่องหนี้สินเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่คุณพลาดไม่ได้ก็คือ ต้องพิจารณาด้วยว่าหนี้ที่เราเห็นนั้นเนี่ยเป็นหนี้ประเภทใด และต้องจำแนกออกมาให้ได้ว่า แล้วหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งของ TOA ปรากฏว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก เท่า คือน้อยมาก น้อยมากเลย ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลย และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ TOA เนี่ยมีกำไรที่สวยงาม เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คือค่าใช้จ่ายที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ก็มีน้อยลงไป เพราะว่าหนี้ที่มีดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมีไม่ได้สูง โอเค ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเพิ่มขึ้นมา แต่เราก็เข้าใจได้ว่า สถานการณ์ไม่ปกติ แต่ว่าถามว่าเพิ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็ไม่ได้ทำให้ TOA ถึงกับล้มหายตายจาก หรือว่าผู้ถือหุ้นต้องหวาดระแวงหวาดผวาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ดูจากตัวเลขนะครับ ต่อมาครับ Cash Cycle นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ TOA เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะ TOA เนี่ยถ้าพูดถึงตรงเนี้ยเป็นธุรกิจที่ผลิตด้วยถูกไหมครับ ผลิตสีขายสีถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูเนี่ย cash cycle หรือว่า ซี ซี day เนี่ยนะครับวงจรเงินสดเนี่ยของ TOA เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูครับ average collector period นะครับตรงนี้ก็คืออ่าการต่อรองกับเจ้าหนี้การให้เครดิตไม่ใช่เจ้าหนี้การให้เครดิตลูกหนี้ นะครับลูกหนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สอง เดือนนะหกสิบ กว่าวัน นะครับและ inventory day คือการหมุนเวียนสินค้าคงคลังนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด วัน สามสิบ กว่าวัน สามสิบแปด วัน อยู่ประมาณเดือนกว่าๆเดือนเศษๆ นะครับแต่เขาสามารถที่จะต่อรองกับเจ้าหนี้คือ account payable day นะครับตรงเนี้ยนะครับเจ้าหนี้ของเขาเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเก็บหนี้เขาเนี่ยถึง เก้าสิบ กว่าวันคือ สาม เดือน นั่นทำให้ TOA ครับจึงมีวงจรเงินสดที่ จำนวนวันเนี่ยน้อย ความหมายก็คือ TOA เนี่ยสามารถบริหารสภาพคล่องได้ คล่องกว่าหลาย ๆ บริษัทที่มี cash cycle จำนวนวันเนี่ยเยอะนะฮะ แบบนี้ดี นะครับเรามาถึงเรื่องตรงนี้บ้างแน่นอน TOA ครับเขาก็มีการเปิดโรงงานใหม่นะถ้าใครติดตาม TOA มาตลอดเขาก็มีการเปิดโรงงานขยายไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้รันแล้วนะก็คือโรงงานที่อินโดนีเซียนะครับพม่าแล้วก็กัมพูชานะเราก็ติดตามกันต่อไปว่าหลังจากโควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับกำลังการผลิตตรงนี้ของ TOA เนี่ยจะ generate รายได้ให้ TOA เนี่ยมีทิศทาง สร้างรายได้เนี่ยนะครับที่มีนัยสำคัญกับงบ TOA อย่างไร เรามาดูตรงนี้ต่อ นะครับเหตุผลเพิ่มเติมอ่ะเหตุผลเพิ่มเติมนะครับเราก็จะเห็นว่า TOA เนี่ยเขารายงานว่าไตรมาสเนี้ยที่ผ่านมาที่มันลดลงเนี่ย ส่วนหนึ่งอ่ะโอเคโควิด สิบเก้า แต่โควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำให้เกิดการล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ และลูกค้าของ TOA เนี่ยนะครับบางส่วนก็คือมาจาก Modern Trade ไงถูกไหมอ่ะ Home Pro Global อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพวกเนี้ยเราก็รู้ว่าในช่วงเดือนเมษาเนี่ย ถูกปิดถูกไหมครับเพราะนั้นยอดขายจากตรงเนี้ยเพราะตรงเนี้ยเขาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ กระจายสินค้าให้ TOA แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆเลยไม่ใช่ TOA อย่างเดียวแบรนด์ต่างๆที่มาฝากขายหรือ House Brand ที่เขาทำเองแล้วก็ตาม พอปิดปุ๊บตรงเนี้ยนะครับมันก็ส่งผลกับยอดขายเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ตามห้างร้านต่างๆรายเล็กรายน้อยตามหัวอำเภอตามหัวเมืองตามในเขตชุมชนต่างๆก็คือร้านจากช่องทางการขายขายปลีกนะครับก็กระทบเนาะนะครับ อ่านี่คือเรื่องราวของ TOA นะครับก่อนจะไปถึง SEAFCO ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วก็รวมถึงประชาชนชาว YouTube ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่ดูผ่าน YouTube เลยนะครับตอนนี้ขออนุญาตแวะไปดูพวกเขานิดหนึ่งเพราะว่าผมเพิ่งทำ ช่องขึ้นมาเนาะนะครับขออนุญาตดูพวกเขาไปบ่อยหน่อยเป็นห่วงนะฮะ ตอนนี้ ชาว YouTube เราดูอยู่กัน สิบสอง คนนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะ นะฮะ นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับท่านที่ดูผ่าน Facebook นะครับสามารถที่จะกดให้กับทางเพจเราได้นะครับ แล้วก็ แตะไปที่ปุ่มเขียนโพสต์นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็น สาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดรับการแจ้งเตือนนะวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับเมื่อเวลามีการไลฟ์แบบนี้มีการถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับท่านก็จะไม่พลาดเนาะนะครับอย่าลืมไปกดปุ่มนี้ นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งท่านที่ดูเราผ่านทาง Facebook ครับ ตอนนี้เรามีช่อง อ่า YouTube นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดเนาะเป็น YouTube Live Stream นะครับ ก็คือ Channel นี้นะเพจเล่าเรื่องหุ้น by All Oak นะฮะ แล้วก็สำหรับท่านที่ดูผ่านทาง YouTube ครับ ศูนย์บัญชาการหลักของเราอยู่ที่แฟนเพจนะอยู่ใน Facebook นะครับแฟนเพจเล่าเรื่องหุ้น by All Oak นะครับ แล้วก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลครับ เรามีทั้งหมด สาม ช่องทางครับ หากอยากพูดคุย อยากส่งคำถามนะครับ หรืออยากเมาส์มอยใดๆก็ตาม ปรับทุกข์ใดๆก็ตาม สามารถที่จะมาคุยกับผมได้ใน ไลน์ ครับนะครับ เป็นอ่า ไลน์ Official อ่านะครับ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ พิมพ์ at at stockto นะครับ นี่ก็เป็น สาม ช่องทางหลักเนาะนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับ ต่อมามากันที่ SEAFCO นะครับ SEAFCO ก็ทำงานทางด้านงานรากฐานนะครับ หลักๆก็คือเสาเข็มนั่นเอง SEAFCO เนี่ยนะครับ ตอนช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ลงไปถึงประมาณ สามบาทห้าสิบ นะ ตอนนี้ก็กลับปรับตัวขึ้นมาแล้ว ก็ตามภาวะตลาดนะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังคงทำ high ต่อนะครับทำ high ไว้ที่ ห้าบาทห้าสิบ แล้วลงมาปิดที่ ห้าบาทสามสิบ นะสำหรับ SEAFCO นะ SEAFCO เนี่ยเขาทำเสาเข็ม เสาเข็มเขาก็มีหลายแบบเลย เสาเข็มแบบกลมนะเป็น diaphragm wall เป็นผนังเลยนะครับ เสาเข็มแบบแบนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มีนะนี่คร่าวๆนะครับ เราก็จะเห็นว่างานของ SEAFCO รายได้ของเขาเนี่ยนะครับ จะมี แบ่ง จำแนกเนี่ยนะครับ จะแบ่งด้วย สองแบบก็คืองานที่เป็นค่าแรงเท่านั้นนะครับ labor only นะครับสองก็คือค่าแรงบวกค่าของด้วยนะครับ ซึ่ง ในไตรมาสนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า SEAFCO เนี่ยมีกำไรลดลงนะ แต่จริงๆถ้าเกิดดูรายได้หรือ revenue ของเขาเนี่ย ก็เรียกว่าเน็ตกันไม่ได้ไม่ได้หายไปนะครับ งานที่รวมเฉพาะค่าแรงเนี่ยนะครับ ลดลงไปใช่ไหมลดลงไปใช่ลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับคิดเป็น สี่สิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่งานที่เป็นค่าแรงและค่าของนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดดู base ก็คือตัวฐานเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นเนี่ยสูสีกัน และก็ได้งานจากพม่าเนี่ยนะครับ overseas ตรงนี้ก็คือของพม่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจาก หก ล้านในปีที่แล้วมาเป็น สี่สิบแปด ล้านในไตรมาสนี้ทำให้รายได้ของ SEAFCO ในไตรมาสนี้เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ แต่รวมแล้วมีค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆนะผลกระทบจากโควิดบ้างเล็กน้อยนะทำให้ SEAFCO เนี่ยมีกำไรที่ลดลง เรามาดูตรงนี้ต่อครับ นะครับลูกค้าของ SEAFCO ลูกค้าของ SEAFCO เนี่ยนะครับเรามาดูโครงสร้างรายได้ก่อนเดี๋ยวจะไปพูดถึงลูกค้าโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยนะครับเป็นงานที่มาจากสีแดงเลือดหมูนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นงานภาครัฐนะครับต่างประเทศสีส้มเล็กๆนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สีน้ำเงินครับ private sector ซึ่งก็คือภาคเอกชนนั่นเองนะครับแต่ว่ารายได้ของ SEAFCO เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขาถ้าดูอย่างเงี้ยเขาก็คือถ้าเกิดมองว่าแบ่งแบบเป็นเอกชนจ๋าเลยกับรัฐบาลเนี่ยผมก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่นะเพราะว่าคือจะพูดยังไงบอกว่าจริงแล้วบางทีเอกชนก็รับงานมาจากรัฐบาลพอนึกออกไหมครับโครงการภาครัฐถูกไหมครับรัฐก็ต้องมาซับต่อให้ผู้รับเหมาถูกไหมครับผู้รับเหมาก็มาส่งต่อให้ SEAFCO นะผู้รับเหมาหลักก็ส่งมาให้ SEAFCO SEAFCO ก็เป็น subcontract นะครับ มาดู backlog ตรงนี้ครับ backlog ของ SEAFCO ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับข้อมูลณสิ้นเดือนเมษายนนะครับข้อมูลณสิ้นเดือนเมษา backlog อยู่ที่ สองพัน กับอีกสิบห้าล้านบาทนะ สองพัน กับอีกสิบห้าล้านบาทนะฮะคือถามว่าและถ้าเป็นค่าแรงเท่าไหร่ถ้าเป็นค่าแรงอย่างเดียวอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณแปดร้อยล้านอีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านครับก็คือเป็นงานประเภทค่าแรงบวกค่าของนั่นเองนะค่าแรงบวกค่าของและถามว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ backlog ตรงเนี้ยเป็นงานประเภทใดก็ต้องบอกว่าสูสีกันเลยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับไม่ว่าจะเป็น government นะคืองานของภาครัฐนะครับแล้วก็เป็น private sector ก็คือของภาคเอกชนนะครับที่เรามาดูอันนี้เป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของ backlog ของ SEAFCO นะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีอ่านี้ start กันที่ปลายปีนะครับแล้วก็เริ่มมา คิว หนึ่ง อ่ะเส้นปักตรงนี้เป็น คิว หนึ่ง แล้วนี่มาถึงเดือนเมษายนนะครับก็ต้องบอกว่าของ SEAFCO เนี่ยนะครับก็มีเขาเรียกว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีงานเข้ามา สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่ารับรู้รายได้ออกไป แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านนะครับตรงนี้ก็ลดลงมาหักหักลบกบหนี้กันไปนะครับแล้วก็เฉพาะช่วงเดือนเมษาเนี่ยได้เพิ่มมาอีกสองร้อยสิบล้านนะทำให้ backlog ตอนนี้นะครับ สองพัน กับอีกสิบห้า ล้านเรามาดูกันครับว่าแล้ว backlog ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นอย่างไร SEAFCO รายงานเพิ่มเข้ามาครับมีโครงการเหล่านี้นะครับหนึ่งครับทางหลวงพิเศษนะครับสายบางใหญ่กาญจนบุรีเนาะนะครับสองครับรถไฟทางคู่สายใต้นะครับช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพรสามโครงการก่อสร้างของโรงแรมมาแต่โรงโรงเรียนขอไปโรงเรียนมาแตเดอีนะครับอยู่ตรงแถววิทยุนะฮะสี่โครงการของ Intercontinental Intercontinental นะครับหัวหินห้านะครับต้นสนวัน Resident นะต้องขออภัยลิ้นอาจจะพันๆกันนิดนึงกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับในเดือนเมษาเนี่ยได้เพิ่มมาอีกสองร้อยสิบล้านบาทซึ่ง SEAFCO ก็แสดงอยู่ในกราฟิกนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้โปรเจกต์ที่กำลังดำเนินงานอยู่นะครับก็คือโปรเจกต์เหล่านี้หนึ่งก็คือของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนาะโรงแรมดุสิตธานีที่ตอนนี้มีการทุบทิ้งมีการปิดไปแล้วก็จะ renovate ขึ้นมานะเดอะมอลล์รามนะสาขาสองนะครับแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์พัทยานะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อ่าเนี่ยต้องไปดูนะอันนี้ก็เป็นเบาะแสได้เหมือนกันว่าบำรุงราษฎร์เขา จะมีการจะมีการขยับขยายอะไรหรือเปล่าเพราะมีการก่อสร้างถูกไหมครับ นะครับ เนาะแล้วก็ทางด่วนวงแหวนเส้นพระรามสามดาวคะนองนะครับหมอชิดคอมเพล็กซ์อ่ามอเตอร์เวย์นะครับบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็มีทั้งหมดประมาณสิบสามงาน ตรงนี้ยังไม่รวมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะซึ่งอาจจะประกาศเร็วๆนี้นะแต่ SEAFCO ก็ยังไม่ไม่พูดแบบว่าจะประกาศเมื่อไหร่แต่ก็มีเปรยๆไว้เฉยๆเรามาดูหน้านี้ครับเรามาดูหน้านี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้แล้วงานที่ SEAFCO ไปประมูลเพิ่มเนี่ยนะตอนนี้ที่กำลังประมูลเพิ่มเนี่ยมีอีกเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเอ่อถ้าดูข้อ A ก่อนดูโซน A ก่อนนะครับผมทำกราฟิกมาให้โซน A เนี่ยนะครับมีประมาณสักหกสิบแปดโปรเจกต์นะครับเป็นของเอกชนก็คือ private ตรงเนี้ยสี่สิบสี่โปรเจกต์นะครับรัฐบาลยี่สิบสี่โปรเจกต์งานภาครัฐ เราข้ามมาดูกรอบ B สีเขียวตรงนี้ครับกรอบ B เนี่ยเขาบอกว่าโปรเจกต์เหล่านี้นะครับหกสิบแปดโปรเจกต์เนี่ยนะครับคิดเป็นเงินทั้งหมดประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับเป็นภาคเอกชน สี่พัน กับอีกแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับเป็นภาครัฐนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท นะครับข้ามไปที่กราฟิก D C กับ D นะสีน้ำเงินกับสีเหลืองตรงนี้นะครับ ในทั้งหมดเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเนี่ยนะครับ SEAFCO เนี่ยได้ไปแล้วประมาณ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมุติว่าตีงานเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ SEAFCO เนี่ยได้ไปแล้วนะครับ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นคู่แข่งเป็น player เป็นเจ้าอื่นๆในตลาดนะครับได้ไป สี่จุดสามหก และกำลังประมูลกันอยู่อีก แปดสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยนะก็แสดงว่าเดี๋ยว SEAFCO จะต้องประมูลงานเพิ่มจากในตรงเนี้ยนะ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทก็ต้องมาดูว่า SEAFCO จะประมูลได้มาเท่าไหร่ในอนาคต นะครับ อ่าซึ่งอันนี้อัปเดตงานเพิ่มเติมผมอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วสองร้อยสิบ ล้านเมื่อกี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะมาถอดเทปเบื้องต้นให้ฟังนะสามารถที่จะดูตัวเต็มได้จากอ่าเขาเรียกว่า Opp Day ของ SEAFCO นะเพิ่งมีไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะผมจะเอา คิว แอนด์ เอ คำถามเด็ดๆนะครับ คำถามแรกเนาะมีผู้ถามเข้ามาว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่า SEAFCO กล่าวว่าคือในช่วงนี้ก็มีแรงงานต่างชาติเนี่ยที่กลับประเทศซึ่งโอเคก็ก็ไม่ใช่ว่าไปแล้วกลับมาอย่างทันทีเลยก็ต้องแก้ไขโดยการเขาเรียกว่าจ้างแรงงานในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นนะข้อสองครับเป้ารายได้ปีหกสามคาดว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่า SEAFCO ตอบว่าคงที่ในระดับ สามพันสามร้อย ล้านบาท ถามว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทมาจากไหนนะ SEAFCO กล่าวว่ามาจาก backlog ซึ่งตอนนี้มี สองพันแปดร้อย แล้ว คือเขาบวกเพิ่มไปนะครับ แล้วก็จะหามาเพิ่มอีก ซึ่งคาดว่า เจ็ดร้อย ล้านตรงเนี้ยจะได้มารวมกันเป็น สามพันสามร้อย ล้านนะครับ ซึ่งถามว่า สามพันสามร้อย ล้านเนี่ยน่าเชื่อถือไหม ผมก็บอกว่าถ้าดูจากประวัติในอดีต ผมบอกว่าน่าเชื่อถือนะ เพราะ SEAFCO ถ้าใครเป็นแฟนคลับอย่างน้อยหนึ่งปี อย่างน้อยหนึ่งปีคุณจะได้ยินคำนี้ว่าปีที่แล้วเนี่ย พูดอย่างหนักแน่นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมให้เครดิต แต่ผมก็ต้องบอกว่าเรื่องราคาหุ้นคุณอาจจะต้องไปดูกันเองนะครับ พูดอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดว่าปีที่แล้วเนี่ย สามพัน ซึ่งถ้าเกิดดู สามพัน จริงๆนะนะครับ และกำไรก็ new high นะฮะซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย สามพันสามร้อย ล้าน ถ้าเป็นผมนะ เฉพาะผมคนเดียว ถ้าเป็นผม ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะผมฟังคุณณรงค์มาหลายรอบ คุณณรงค์พูดแล้วทำได้นะครับ สามครับ ไตรมาสที่สองที่กำลังจะถึงเนี่ย กระทบแค่ไหนนะครับ SEAFCO บอกว่าคิดว่าไม่มีการกระทบอย่างมีนัยสำคัญ แต่ผมมองว่ามันก็ต้องมีแหละนะ ผมว่ามันก็ต้องมีแหละ เพราะว่าถ้าดูจากเรื่องแรงงานที่เขาเรียกว่าต่างแรงงานต่างชาติเนาะ แรงงานต่างด้าวแหละพูดง่ายๆนะครับ ต่างชาติแล้วกันนะครับ แรงงานต่างชาติ ซึ่งเราก็รู้ว่ามีการพอมีโควิดระบาดก็ได้ข่าวใช่ไหมที่เขาแห่กันกลับประเทศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการพูดถึงไว้ก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเสริมแรงงานในประเทศเข้ามานะครับ สี่ครับ ไตรมาสที่สองเนี่ยรายได้เทียบกับปีก่อนเนี่ยเป็นอย่างไรนะ SEAFCO บอกว่าอาจจะน้อยกว่า เพราะว่าไตรมาสที่สองปีแล้วเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่พีคมาก คือมีการปิดงานโครงการใหญ่ๆได้นะแล้วก็ได้ backlog ก้อนใหญ่ด้วยมีไตรมาสหนึ่งได้ประมาณสัก มีอยู่เดือนหนึ่งได้ประมาณสักโอ้ยก็หลายร้อยล้านอยู่นะครับ หลายร้อยล้านอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงที่ได้ดุสิตมาช่วงแรก และคำถามสุดท้ายครับ ในช่วงอัตราดอกเบี้ยต่ำลงเนี่ยนะครับ SEAFCO จะขยายการลงทุนหรือไม่นะ SEAFCO ก็ได้ตอบว่าการขยายการลงทุนเนี่ย SEAFCO จะมองที่จำนวนงานที่เปิดประมูลหรืองานที่ได้มานะครับ ไม่ได้ขึ้นกับอัตราดอกเบี้ยเนาะอันนี้พิมพ์ผิดนิดนึงขออภัยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยนะครับอ่ะท่านใดที่ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วใจแข็งยังไม่แชร์ให้เรานะครับ ต้องขอรบกวนช่วยแชร์ให้เราด้วยนะครับนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SEAFCO แล้วก็เรื่องราวของ TOA ในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับ สามช่องทางการติดต่อ หากอยากคุยกับเรานะครับ ติดต่อมาทาง ไลน์ แอดไลน์มาได้นะครับและไม่พลาดโพสต์สำคัญสำคัญ ซึ่งบางโพสต์เนี่ยอย่างที่บอก ผมจะคุยกับเพื่อนๆเฉพาะใน ไลน์ แอดใช่ไหมครับ เพื่อนๆที่แอดมาอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่ามีบางโพสต์ ไม่บางโพสต์หลายโพสต์เลยที่ผมไม่ลงในเพจ แต่ผมจะคุยกับพวกเราเฉพาะคนที่อยู่ใน ไลน์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็หากอยาก มาดูทุกไลฟ์หรือดูไลฟ์ย้อนหลังเนาะเพราะไลฟ์บางตอนไม่ได้ดูใน YouTube ก็มาดูได้ที่เพจเล่าเรื่องหุ้นเรานะครับหากอยากจะ move on นะครับไป Subscribe นะครับทาง YouTube Channel เราก็ไป Subscribe ได้นะเพจเล่าเรื่องหุ้น by Oak ซึ่งสำหรับท่านที่ Subscribe ครับเร็วๆเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง detail ให้ทราบแต่ตอนเนี้ยได้ประมาณ สาม ตอนละวิดีโอ ผมจะมีวิดีโออย่างน้อย สาม ตอน เพราะตอนนี้อัปเดตมา สาม เรื่องนะครับ มีอย่างน้อย สาม ตอนที่ไม่ลงในแฟนเพจนะ ไม่ลงใน Facebook พูดง่ายๆ แต่จะไปลงใน YouTube นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ Subscribe เท่านั้น โดยเราจะมีลิงก์ส่งให้โดยเฉพาะ คือถ้าเกิดใครไม่ Subscribe แล้วก็ไม่ได้ลิงก์เนี้ย ก็จะไม่ได้ดูวิดีโอนี้ตอนพิเศษเนาะผมจะพูดเรื่องซื้อหุ้นคืนแบบเป็นเวอร์ชัน uncensor เลย แล้วก็การเพิ่มทุนแบบละเอียดยิบมาเพิ่มทุน จี เอ็ม มี tactic อะไร ซึ่งมีบริษัทที่กำลังใช้อยู่ คือผมไม่ได้พูดเรื่องที่ผ่านไปแล้วอย่างเดียวนะ มีบางบริษัทผมจะยกเคส real time ตอนนี้ ซึ่งกำลังประกาศเพิ่มทุน มีการเลื่อน มีการมีนู่นมีนี่ ไม่ใช่มิ้นนะ บริษัทอื่นเยอะแยะที่ทำแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเคสจริงให้คุณดู แล้วก็มีหนึ่งบริษัทที่เป็นหุ้นเล็กพริกขี้หนูครับ ที่ผมมองว่าหุ้นตัวเนี้ยน่าสนใจนะนะครับเขามีกำไรขั้นต้นที่สูงถึง ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนี้ได้ สาม เรื่องแล้ว สาม ตอน คาดว่าอาจจะมีมากกว่านั้น หรืออย่างน้อย สาม ตอนนะเพราะฉะนั้นฝากกด subscribe ใน YouTube Channel ของเพจเราครับ และเดี๋ยวผมประกาศปุ๊บ ก็จะมีลิงก์ส่งให้ทุกท่าน เฉพาะท่านที่ subscribe เท่านั้นนะวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ